สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้KORAPI Channel ได้นำว่านมงคลที่มีคุณด้านอำนาจบารมี ปกป้องคุ้มภัย และเป็นยาสมุนไพรไทยที่มีสรรพคุณหลากหลายสารพัดประโยชน์ นั่นก็คือว่านมหากาฬนำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะคำเตือนก่อนนำไปใช้ ควรปรึกษาแพทย์และผู้เชี่ยวชาญด้านยาสมุนไพรก่อนทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยแก่ตัวท่านเอง ว่านมหากาฬ ว่านมหากาฬถือเป็นว่านมงคล เป็นไม้มงคลแล้วก็เป็นยาสมุนไพรไทยนะคะ พบมากในแถบเอเชียบ้านเรานี่แหละค่ะ โดยเฉพาะแถบอินโดจีน พม่า ลาว กัมพูชา อินโดนีเซีย เวียดนาม แล้วก็ประเทศไทย ซึ่งจะพบมากทางทิศใต้แล้วก็ทิศตะวันตก บริเวณเขาวังเขมร แถบจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ซึ่งมักพบในที่ร่ม ใต้ร่มไม้ หรือที่โล่ง ว่านมหากาฬ มีชื่อเรียกตามแต่ละท้องถิ่นว่า ว่านหัวน่วม ผักกาดดิน คำโคก ผักกาดนกเขา และหนาดแห้งค่ะ ลักษณะของต้นว่านมหากาฬนะคะ ต้นว่านมหากาฬเป็นพืชล้มลุกค่ะ มีอายุหลายปี เลื้อยทอดไปตามพื้นดิน ลำต้นตั้งตรง มีขนาดเล็ก ลำต้นอวบน้ำ แล้วก็มีหัวอยู่ใต้ดิน ส่วนใบจะเป็นใบเดี่ยวออกเรียงสลับ แล้วลักษณะของใบจะเป็นรูปหอก ปลายใบมน โคนใบแหลม ขอบใบจะหยักห่างๆ ใบมีขนาดกว้างประมาณ 2.5 ถึง 8 เซนติเมตร แล้วยาวประมาณ 6-30 เซนติเมตรค่ะ แผ่นใบจะหนาแล้วก็แข็ง ผิวใบด้านบนเป็นสีเขียวเข้มปนกับสีน้ำตาลอมม่วง เส้นใบเป็นสีเขียวอ่อนตัดกับสีพื้นใบ มีขนสั้นปกคลุมอยู่ทั่วไป ผิวใบด้านล่างจะเป็นสีเขียว ส่วนใบอ่อนจะเป็นสีม่วงแก่ก้านใบสั้น แล้วเมื่อแก่นะคะ จะเปลี่ยนจากสีม่วงเป็นสีขาว ส่วนดอกจะเป็นสีส้มเหลือง มีหนามเล็ก ดอกจะเป็นรูปทรงกระบอก ลักษณะเป็นฝอยคล้ายดอกดาวเรือง มีขนาดเล็ก แล้วก็มีกลิ่นเหม็น ต้นไม้ชนิดนี้นะคะ จะมีอยู่ด้วยกันหลายชนิด คือสีเขียวล้วน สีแดงเข้ม และสีแดงเรื่อค่ะ เวลาออกดอกจะออกในช่วงเดือนมีนาคม ถึงเดือนพฤษภาคม ความเชื่อ ว่านมหากาฬ ว่านมงคล ว่านมหากาฬนะคะ เป็นหนึ่งในว่านมงคลที่ให้คุณด้านมหาอำนาจบารมี ทำให้มีอำนาจ เพราะมีความเชื่อว่าหากบ้านใดปลูกไว้จะช่วยป้องกันอันตรายทั้งปวงได้ และช่วยเสริมอำนาจบารมี เสริมสิริมงคล ทำให้ผู้ปลูกดูมีอำนาจ น่าเกรงขามของคนทั่วไป ว่านมหากาฬนะคะ เป็นว่านมงคลที่นิยมปลูกคู่กันกับว่านมหาปราบค่ะ ว่านมหากาฬ สมุนไพรไทย คำเตือนนะคะ ก่อนนำไปใช้กรุณาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง หรือแพทย์เฉพาะทางก่อนทุกครั้ง ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยแก่ตัวท่านเองค่ะ สรรพคุณของว่านมหากาฬมีประโยชน์แล้วก็มีสรรพคุณด้านสมุนไพรหลายด้าน เช่น 1. ช่วยรักษางูสวัดเริม โดยการใช้ใบสดตำพอกรักษางูสวัดหรือเริมนะคะ ด้วยการใช้ใบสดประมาณ 5-6 ใบ นำมาล้างน้ำให้สะอาด ตำในภาชนะที่สะอาด ใส่พิมเสนลงเล็กน้อย หรือใช้ใบโขลกผสมกับเหล้า ใช้น้ำทา หรือพอกบริเวณที่เป็นนะคะ ส่วนหัวมีสรรพคุณช่วยแก้เริมค่ะ หรือว่าในตำรายาสมุนไพรนะคะ ระบุไว้ว่าถ้าใครเป็นเริมหรืองูสวัดใหม่ๆ ยังไม่ถึงขั้นรุนแรง โดยเฉพาะเป็นที่ลับ ให้เอาใบสดของว่านมหากาฬหรือรวมกับรากสดก็ได้ จำนวนตามแต่ที่ต้องการใช้แต่ละครั้ง ตำให้พอละเอียดรวมกัน จากนั้นให้นำไปพอกบริเวณที่เกิดเริม และงูสวัดทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วล้างทิ้ง ตำพอกอย่างนี้ทุกวันจนกว่าอาการจะทุเลาแล้วก็หายค่ะ 2. ช่วยรักษาฝี แผลผุพอง เป็นหนอง แผลปวดแสบปวดร้อน ฆ่าเชื้อ รักษาอาการอักเสบ ห้ามเลือด ช่วยให้แผลหายเร็ว โดยการนำต้นหัวหรือใบสดของว่านมหากาฬมาบดสำหรับประคบทาแผล หรือนำส่วนตากแห้ง บดผสมน้ำ ประแล้วก็ทาแผล ก็จะช่วยให้แผลหายเร็วขึ้นค่ะ 3. ทั้งต้นและรากมีรสขม ถือเป็นยาเย็น แล้วก็มีพิษเล็กน้อยนะคะ ซึ่งจะออกฤทธิ์ต่อตับ ใช้เป็นยาดับพิษร้อน ถอนพิษไข้ แก้ไข้เสื่องซึม ระส่ำระสาย ทำให้เลือดเย็น 4. ทารักษาแผลผุพองและฝี โดยการนำหัวของว่านมหากาฬมาตำแล้วก็พอกหรือฝนกับน้ำปูนใส โดยให้ทาวันละ 3-4 ครั้งบริเวณที่เป็นแผลนะคะ 5. ช่วยถอนพิษฝีหนอง ให้นำใบสดมาโขลกผสมกับเหล้า ใช้เป็นยาพอกฝี ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็สามารถใช้ต้นสดนำมาตำให้พอแหลก ใช้พอกรักษาฝีหรือฝีที่มีหนอง 6. ใช้เป็นยาถอนพิษและแก้อาการปวดแสบปวดร้อนจากสัตว์ที่มีพิษกัดต่อย เช่น งู ตะขาบ ตัวต่อ ผึ้งแมงป่อง โดยการนำใบสดมาใช้ตำแล้วก็นำไปพอกเพื่อเป็นยาถอนพิษ เพราะว่าใบสดมีฤทธิ์ทำให้เย็นค่ะ แต่ว่าข้อควรระวังในการใช้ว่านมหากาฬคือ 1. ห้ามสตรีมีครรภ์ห้ามรับประทานเป็นอันขาด 2. ว่านมหากาฬเป็นยาที่มีพิษเล็กน้อย ห้ามรับประทานมากเกินกว่าปริมาณที่กำหนด และไม่ควรรับประทานติดต่อกันเป็นระยะเวลานานจนเกินไป ดังนั้นจึงควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือแพทย์เฉพาะทางก่อนนะคะ นอกจากนั้นนะคะว่านมหากาฬชาวลัวจะใช้ไปเพื่อนำไปประกอบอาหาร เช่น ต้มใส่หมูหรือไก่ ส่วนชาวเมียนจะใช้ใบสดนำมารับประทานร่วมกับลาบค่ะ การปลูกและการดูแลรักษา ว่านมหากาฬนิยมปลูกในวันอังคารนะคะ แล้วก็เป็นว่านที่ปลูกง่าย เป็นไม้ประดับที่ผีเสื้อชอบมากค่ะ นิยมขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ดและวิธีการแยกหน่อ สามารถขึ้นในดินทั่วไปแต่เจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนซุย และระบายน้ำได้ดี ชอบความชื้นปานกลาง และแสงแดดแบบเต็มวันค่ะ ควรรดน้ำเช้าและเย็น และหมั่นดูแลความชุ่มชื้น แต่อย่าให้แฉะมากนะคะ เพราะว่าจะทำให้ใบของเขาเน่าได้ค่ะ ส่วนปุ๋ยให้ใส่เพียงเดือนละครั้งก็พอ ขอขอบคุณข้อมูลจาก medthai.com เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน เรียกได้ว่าว่านมหากาฬเป็นหนึ่งในว่านมงคลที่มีคุณประโยชน์มากมายหลายด้าน แล้วควรหามาปลูกประดับบ้านไว้สักต้นนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดมีปลูกไว้ที่บ้านแล้ว หรือยังไม่ปลูก หรือชื่นชอบต้นไม้ชนิดไหนว่านชนิดไหน อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ด้านล่าง แนะนำหรือแลกเปลี่ยนประสบการณ์แสดงความคิดเห็นกันมานะคะ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ อยากดูคลิปต่อไปแน่ๆ รีบกดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ